ไปปฏิบัติที่วัดนะคะ ดีกว่าการปฏิบัติที่บ้านจริงหรือไม่นะคะ สำหรับพี่มิ้นนะพี่มิ้นไม่ไม่ชอบแบบปักธงอะว่าอะไรดีกว่าอะไรนะคะแต่พี่มิ้นจะมองข้อดีของแต่ละอย่างนะคะแล้วเราก็หยิบข้อดีนั้นๆอะมาประยุกต์กับสถานการณ์ของเรานะคะพี่มิ้นก็มองเห็นว่าเออเวลาที่เราไปปฏิบัตินะที่วัดนะคะเพราะพี่มิ้นก็เคยทำทั้งสองอย่างเลยนะคะตอนนี้ก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านเป็นส่วนมากนะคะไม่ได้ไปปฏิบัติที่วัดมานานละเหมือนกันนะคะแต่เราก็จำได้นะคะสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการไปปฏิบัติที่วัดเนี่ยมันใกล้ชิดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และอีกอย่างหนึ่งเราเรารู้สึกเองอะนะเรารู้สึกเองอาจจะเป็นจิตปรุงแต่งก็ได้เรารู้สึกว่าปฏิบัติที่วัดแล้วมันเหมือนกับ พลังงานของธรรมะอะมันดียังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะมันรู้สึกว่าเออมันมีแต่กระแสของผู้ปฏิบัติด้วยกันมันเหมือนกับแบบอุดหนุนกันมันเหมือนกับเป็นสภาพแวดล้อมที่ที่เกิดกำลังใจที่จะแบบฮึดสู้ปฏิบัติต่อเนื่องแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเนาะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครูบาอาจารย์ก็จะสอนเนาะว่าถ้าเราตั้งใจไปปฏิบัติที่วัดเนี่ยต้องวางปริโภทเครื่องกังวลนะคะคือเหมือนกับว่าเออเหมือนกับฝึกฝึกตายอะนะคะ ฉันตายจากครอบครัวมาตายจากหน้าที่การงานมาอะไรแบบเนี้ยอ่ะเพื่อเอ่อให้เราแบบไม่ต้องห่วงนะคะ แต่แต่มันก็อดห่วงไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่าพยายามอะเนาะพยายามที่จะวางว่าเออแบบ ถ้าเราไม่ฝึกซะบ้างอะไรเงี้ยนะตอนที่เราจะต้องจากทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างไปมันจะทำใจยากอะไรเงี้ยนะคะฝึกนะคะเป็นการฝึกเออมันได้ปฏิบัติต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเนาะว่าสติสมาธิมันมีกำลังนะคะ แต่ทีนี้นะคะจะ ปฏิบัติดีที่วัดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเพราะเราต้องดูสถานการณ์ตามความเป็นจริงด้วยคือเราใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกนะคะดังนั้นก็ต้องสร้างบ้านให้เป็นวัดสร้างวัดให้มันอยู่ในใจด้วยนะคะไม่ใช่แบบเราจะต้องอิงอาศัยสภาพแวดล้อมอย่างเดียวนะคะจนแบบเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยปฏิบัติที่ไหนก็ไม่ดีต้องกลับไปปฏิบัติที่วัดอ่ะอันเนี้ยก็แปลว่าอ่ะตกลงธรรมะของเรามันอยู่ที่วัดใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในใจใช่ไหมอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ต้องแบบเออไปนั่งฝึกลดละความโกรธในสมาธิอยู่นั่นน่ะนะคะแต่พอลืมตาขึ้นมายังแบบกระท่อนกระแท่นอยู่เลยนะคะในการจัดการความโกรธอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ต้องแบบเออก็ต้องมองตัวเองแล้วนะคะแล้วก็พยายามให้มากขึ้นกับการปฏิบัติในสภาพความเป็นจริงแต่กำลังมันจะน้อยเพราะสิ่งกระทบมันเยอะนะคะดังนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวก็กลับไปวัดไปชาร์จแบต <laughs> ประมาณอย่างนี้นะคะแบบไปอาศัยสภาพแวดล้อมก็คือเหมือนเราหัดเราว่ายน้ำอ่ะมันยังไม่แข็งอ่ะว่ายน้ำไม่แข็งก็บางทีก็กลับไปใช้บอร์ดอ่ะนะคะบอร์ดว่ายน้ำเงี้ยแล้วก็ตีขาฝึกตีขาใหม่เออให้แบบคุ้นชินนะคะแล้วก็ก็ลองไปว่ายฟรีสไตล์เหมือนเดิม <laughs> แบบอย่างนี้นะคะดังนั้นพี่มินคิดว่ามีประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งไปวัดปฏิบัติที่วัดแล้วก็ปฏิบัติที่บ้านนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราเอามาใช้งานได้จริงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยคือตัววัดธรรมะเลยนะคะไม่ใช่ไปส่งอารมณ์นะคะโอ้โหนั่งได้นานเท่านั้นเท่านี้เอาชนะเวทนาได้นะคะแบบว่าคิดถึงคนที่โกรธแล้วไม่โกรธอ่ะแต่พอลืมตามากลับบ้านมานะคะเจอเรื่องที่น่าโกรธก็โกรธได้เป็นฟืนเป็นไฟเหมือนเดิมอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องพิจารณาละนะคะก็ฝึกไปด้วยกันค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสาธุค่ะ